ปอกไม้ไมีไหวแหลนตำแต่ข้างหน้าเอนลแลน,น,นตำบุได้พี่น้องเอ้ยมุนแน่นอนถ้าเกิดว่าแลนตำเห็ดบู๋พี่น้องเจออีกแล้วปอดโตพีเข้ามาอันเข้ามาอันเก็บผักตีอ๋สิไปใส่แกงเห็ดปวก หาอก่อนนั่น,น,นก็เลยมาเจอโอ้ยเอาป,อาปที่อกัอนเลยมาเจอ ันมานพี่น้องมันมานเมื่อเนี้ยตอนนี้เขาอยู่โคโกด้วยแะเนี้คลิปก่อนหน้านี้นะเขาอยู่หว่วยดอกน,น้อยๆบางอย่างอยู่หว่วยนะก็จังดอกง่ายแท้ After, ห,เห้เฮ็ดกับเฮ็ดแท่เฮ็ดหว่าลีบานเฮ่านาะเฮ็ดปวกนี่พี <JI> ่น <s bury verlier t> ้องเลยมันออกปีหนึ่งจักซิเมนจักจักซิเมนจักเถื่อนนกบุกคู่กำปนดีนี่กูก็ออกเบิดปีฮะออกตามธรรมชาติ เมื่อกี้นะเมื่อกี้นะเาเห็นอันมูนึงอยู่ท,ทึ่งกูเลยท่านะวอสเห่าด้วแลยต้องใช้ออกไปมองวานนี่ดวเหนา,นาดอกข้าวผ้ามือนี่แหละพี่นหน่าเลยดอกใหญ่เลยนะนี่เห็นว่ามันจะมีปวกตายอยู่เยอะอยู่เยอะอักกว่า Bữa nay sẽ sửa hẹn nhau mãi lèo Khi đuổi xin mặc kệp Bác tiêu sư sư Nhung, nhung, nhung Nhung mà lai đây, đây, đây Hẹn mãi, hẹn mãi Hẹn Ơ, น้ำจักนุ่งป่นอันนี้นะโมเมนต์บอลที่เขาเก็บแต่เกาดองเขาเคยมาเก็บลงใน,นนีนะ้ขึ้นแก้วดูเออ น,นี่บอเขาเก็บอยู่ในอันคันภายกล้องหลอนพี่น้องอันนี้บอกกันพี่น้องบ้านเฮาเองที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยฮะน,น้สี่เหลี่ยหูกันผัดสิว่าไปเก็บในไซคันภายกล้องหลอน <laughs> บอกพิกัดเลยเด้อปอโต้ดูดิผ เลิศเลิศเลิศข้านีวนี่มาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องที่อยู่สหรัฐฮะนะมวนเด้เอาต,ต้องเอามีดจิ้มเอาพี่น้องเดี๋ยว ของยานดอกมันหกักดอกมันหลุดกระตานออ้อยปวดสิตเต็มเลยอื้อ นี่งมาให้กันหมุนกันสิบานิทั้งน้ำทั้งนุ่งจกแม่นยังพมอาข้อตลอด

แน่มาผลัดสาบยังต่างสหลายห่วยมันเห็นภักตี้เนะาะขั้นแม่นฝนตกมานะเมื่อคืนนี้นะเรียบร้อยบร้กินดอก lệ tôm bể bớt một lứa nhắn lung bay bó đòn tẩy này vào ปกตินะ่ะมันสิออกตามหัวโพลอย่างสีวีเนาะแต่ปู่หูมันเป็นอย่างปีนี้มันคือบุออกนอหัวโพลมันออกไปทุทิเลยเอาเมื่อวาหัวปวกหน้าทีสุดท้ายแล้ว ขอบเออขอบใจขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆ <c oughs> ที่ติดตามธรรมากบก,กดไหลค์กันถือใจกับฝากแชร์น้ำเด้อตามนั่นแหละเนาะไปก็สิไปแล้วก็สิข,ขึ้นเมื่อแล้ว าเกบพักติ๋วแล้วก็สิไปแกงเฮ็ดแล้วก็สิไปดำหน้าต่อเส็นเดียวนี้งดำหน้า่า,าแล้วขอบคุณเที่ติดตาม